ราชวงศ์คองบอง พุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ทับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ราชวงศ์คองบอง เป็นราชวงศ์สุดท้ายที่พม่าอยู่ภายใต้การปกครองระบบกษัตริย์ ราชวงศ์นี้ได้ก้าวเข้ามามีบทบาทในการรวมพม่า ซึ่งเป็นระยะเวลาของการขบฏมอญ เป็นราชวงศ์ที่แผ่ขยายอำนาจไปทั่วถึงกับตีกรุงศรีอยุธยาแตกย่อยยับไป เมื่อปี สองพันสามร้อยสิบ ทับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็เป็นราชวงศ์ที่ประสบปัญหากับลัทธิอาณานิคมของอังกฤษ ซึ่งได้แผ่ขยายอำนาจมาจากทางอินเดีย ผลที่สุดพม่าก็ตกเป็นเมืองขึ้นอังกฤษ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ทับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ซึ่งตรงกับสมัยต้นรัชกาลที่ห้า ราชวงศ์คองบองเริ่มขึ้นเมื่ออลองพญาซึ่งเป็นหัวหน้าหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง คือชเวโบ ทางตอนเหนือของเมืองอังวะ ได้รวบรวมบรรดาผู้คนจากหมู่บ้านแถบนั้นเข้าด้วยกัน อลองพญาอ้างว่าตนสืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์ตองอูเก่า การขึ้นสู่อำนาจของราชวงศ์คองบองนี้ ก็คล้ายกับการมีอำนาจของราชวงศ์เก่าๆของพม่า กล่าวคือ เริ่มต้นด้วยการยึดจุดยุทธศาสตร์ของพม่าตอนเหนือ ตั้งศูนย์กลางและเมืองหลวงที่นั่น เมืองหลวงของพม่าในสมัยหลังนี้โยกย้ายอยู่หลายเมือง ตั้งแต่ชเวโบ อังวะ อมรปุระ และมัณฑะเลย์ เมื่อตั้งที่มั่นทางแถบเหนือได้แล้ว พม่าก็พยายามขยายอาณาเขตลงทางใต้ สู่ดินแดนมอญ การรบกับมอญครั้งนี้เป็นการรบใหญ่มาก เรียกได้ว่าเป็นสงครามเผด็จศึก พม่ายึดเมืองย่างกุ้งจากมอญ ซึ่งแต่เดิมมีชื่อว่าดากอง และเปลี่ยนชื่อสมัยว่าย่างกุ้ง ซึ่งแปลว่าอวสานสงคราม จากนั้นก็ยึดเมืองหงสาวดีหรือพะโคอันเป็นศูนย์กลางของมอญ กล่าวได้ว่าสงครามในสมัยนี้ทำให้อาณาจักรของมอญสิ้นสุดลง คนมอญจำนวนมากมายมหาศาลได้ลี้ภัยสงครามเข้ามาเมืองไทย ตั้งแต่สมัยปลายอยุธยาจนถึงต้นรัตนโกสินทร์ และกลายเป็นชนกลุ่มน้อยในพม่า ซ่องสุมต่อสู้เพื่อเอกราชต่อมาอีกสองร้อยปี การแผ่ขยายอำนาจของพม่าสู่ดินแดนมอญนี้ เป็นผลให้เกิดสงครามใหญ่ระหว่างพม่ากับไทย ซึ่งก็คงมีสาเหตุมาจากการแย่งชิงประชากร และการควบคุมเมืองท่าต่างๆ ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว อย่างไรก็ตามขอกล่าวย่อๆว่า การแผ่ขยายอำนาจของราชวงศ์คองบองทำให้พม่าต้องเผชิญกับปัญหาพรมแดนในที่สุด การแผ่ลงสู่ดินแดนมอญทำให้เกิดสงครามกับไทย และการแผ่อำนาจไปทางเหนืออย่างดินแดนของฉานหรือไทยใหญ่นั้น ก็ทำให้เกิดสงครามกับจีน และที่เป็นปัญหาใหญ่ก็คือ การแผ่อำนาจไปทางตะวันตก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้ายึดครองอาณาจักรยะไข่นั้น ทำให้เกิดปัญหาพรมแดนกับอังกฤษในอินเดีย แถบมณีปุระ ปัญหาหลังนี้เป็นปัญหาที่ชี้โชคชะตาทางการเมืองของพม่า และต้องตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษในที่สุด ราชวงศ์คองบองประสบความสำเร็จในการรวมพม่า ราชวงศ์นี้ได้ทำลายสภาพของอาณาจักรเล็กอาณาจักรน้อย เช่นมอญ ยะไข่ และฉาน ลงหมดสิ้น และราชวงศ์นี้ก็สร้างพม่าขึ้นเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งในพื้นทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีอำนาจมากกว่า ทั้งทางไทยและเวียดนาม แต่ก็เป็นราชวงศ์ที่ต้องเผชิญกับลัทธิอาณานิคมอังกฤษ